สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ที่หน้าตึก เอส เอ็ม Tower นะคะ ตรงข้ามกับช่องห้านะคะททบห้านะคะ สนามเป้า ลิศพาเพื่อนๆมาร้านข้าวเหนียวไก่ทอดลุงทัศน์ค่ะ
ตอนนั้น
ร้านนี้เป็นร้านข้าวเหนียวไก่ทอดที่ทอดอร่อยนะคะ แล้วก็ทอดสวยมากด้วย
สามห้า
พาเพื่อนๆดูนะคะ
ครับ
น้องคะสวัสดีนะคะ อันนี้ทอดอะไรอยู่คะ
ทอดสะโพกพี่
สะโพกนะคะ เดี๋ยวดูสะโพกนะคะ ตอนนี้ที่ขึ้นแล้วก็มีมีน่องนะคะ ชิ้นละเท่าไหร่คะ
ต้องยี่สิบครับผม
น่องยี่สิบนะคะ โหทอดได้สวยมากเลยนะ ร้านนี้เขาทอดไก่สวยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเนื้อติดหนัง
เนื้อติดหนัง
ครับผม
เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้สิบห้าพี่
เนื้อติดหนังสิบห้านะคะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย
เป็นสะโพกเหมือนกันพี่
อ๋อสะโพกก็คือในในเตานะ
ใช่ครับอันนี้เหลือน้อยก็เลยทอดเพิ่ม
ร้านนี้ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยนะคะเพื่อนๆ คือรสชาติเขาได้ได้ที่แล้ว ทอดทีหนึ่งนานไหมอะ
อะไรนะพี่
สะโพกนี่นานไหมคะ ทอดนานไหม
ทอดประมาณ สิบห้านาทีได้พี่ถ้าไม่เยอะนะ
สิบห้านาทีนะ ไฟไฟแรงเหมือนกันเนาะ
ใช้ไฟแรงพอสมควร
ต้องอยู่ตรงนี้อ่าวันอะไรบ้างอะคะ
วันหยุดกับเสาร์อาทิตย์พี่
วันหยุดนะคะ วันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ
ใช่
ช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆ ประมาณ
วันปกติก็ขายถึงเจ็ดโมงครึ่ง
วันปกติขาย
ถึงเจ็ดโมงครึ่ง
ก็คือตอนช่วงเช้าๆเนี่ยน้องเขาจะอยู่ตรงนี้ ไม่ก็อยู่ตรงอ่า
ใช่
บี ที เอส เลยใช่ไหมคะ
บี ที เอส สนามเป้า
อยู่ตรง บี ที เอส สนามเป้าตรงใกล้ๆกับเซเว่นนะคะเพื่อนๆ ตรงนั้นจะมีของกินหลายอย่างเหมือนกันนะ มีขนมครก มีข้าวกล่อง มีอาหารอีสาน มีไข่เจียวนะคะ ตรงนั้นอ่ะ
อะไรนะ
ขายอยู่สองที่ค่ะ ก็ไม่ไม่ที่นี่นะคะ ก็ตรง บี ที เอส สนามเป้าค่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งโรงพยาบาลพญาไทสองนะคะเพื่อนๆ
ยี่สิบห้าครับ
นี่ค่ะ เดินตรงไปอีกนิดนึงก็เป็นพญาไทสองนะคะ ขายถึงประมาณกี่โมงอะคะ
เสาร์อาทิตย์เหรอพี่
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ประมาณถึงบ่ายสอง
เสาร์อาทิตย์บ่ายสอง แล้ววันธรรมดาล่ะคะ
ใช่ วันธรรมดาถึงเจ็ดโมงครึ่งพี่จากหกโมง
หกโมงถึง
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งตรงนี้นะ
ใช่
แล้วไปต่อที่ไหนอีก
แล้วไปต่อสนามเป้า
อ๋อ ไปต่อสนามเป้าก็อยู่สองที่นะคะ ตรงนี้แหละ
ใช่ วันปกติขายสองที่
ที่ไหนนะ
วันปกติขายสองที่
อ๋อ วันปกติขายสองที่ ถ้าวัน
ถ้าเป็นวันหยุดกับเสาร์อาทิตย์จะอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลย
อ๋อ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ อยู่ตรง ตรงใกล้ๆพญาไทสอง ลุงทัศน์เนี่ยมีขายหลายที่ไหมคะ
ของเถ้าแก่ผมมีสิบสิบเอ็ดสิบสองคันอ่ะ
สิบเอ็ดสิบสองที่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้มีเบอร์ไหมอะเผื่อโทรสั่งข้าวเหนียวอะไรพวกเนี้ย
มีครับพี่ตามป้ายเลยพี่
เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเบอร์โทร ไม่มี <laughs> เดี๋ยวก่อนพี่เคยมีเบอร์ลุงทัศน์อะ
ไม่มีเหรอ
สะอาดนะคะคอยทำความสะอาดเตานะ เพื่อนๆร้านนี้นะคะจะมีข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะเป็นสูตรไม่มีน้ำจิ้มนะคะต้นตำรับนะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะโทรสอบถามโทรสั่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ดค่ะ เจ็ด สอง สาม หก ห้า สี่ สองนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สาม หก ห้า สี่ สองค่ะ นาสุกแล้ว อันนี้ปีกเนาะ
ใช่
ปีกชิ้นละเท่าไหร่อะคะ
สี่ร้อยสิบห้าพี่
สิบห้าเนาะมีสะโพกสามสิบใช่ไหมคะ
สะโพกยี่สิบห้าพี่
อ๋อสะโพกยี่สิบห้าเพื่อนๆ
ถ้าเป็นสามสิบจะเป็น น่องติดสะโพกพี่
ถ้าเป็นน่องติดสะโพกก็จะสามสิบนะคะชิ้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆ
ใช่จะเป็นประมาณสามสิบ
หอมมากค่ะเพื่อนๆถ้ามาอยู่ตรงนี้นะ สะอาดนะเพื่อนๆ คอย ทำความสะอาดมือคอยทำความสะอาดของนะ ก็เป็นสตรีทฟู้ดนะคะน่าทานแล้วก็ไม่แพงนะคะ เชิญค่ะ สิบห้าบาทยี่สิบนะคะยี่สิบห้าสามสิบนะราคานี้เพื่อนๆ ก็ถ้ามีโอกาสแวะมาอุดหนุนน้องเขากันได้นะคะ ตรงนี้ก็คือททบห้านะคะช่องห้าสนามเป้าเลี้ยวซ้ายไปอีกนิดนึงก็จะเป็น บี ที เอส สนามเป้านะคะ น้องมีแคปไก่ด้วยค่ะ แคปไก่ถุงละเท่าไหร่คะ เป็นหนังไก่นะคะ หนังไก่ยี่สิบบาท เจ้านี้อร่อยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศฝากร้านข้าวเหนียวไก่ทอดลุงทัศน์เอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องคะขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ